สวัสดีครับ ผมปิติสามหนึ่งครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาให้ชมพระหลวงปู่โต๊ะในชุด สิบสาม พิมพ์แรกนะครับ โดยเริ่มสร้างตั้งแต่หลวงปู่นะครับ กดแม่พิมพ์เองนะครับ เริ่มสร้างตั้งแต่ สองสี่หกแปด นะครับ โดยวันนี้นำให้ชมมีประมาณเกือบสิบพิมพ์นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่น อ่า ยุค สิบสาม พิมพ์แรกแช่น้ำมนต์ ซึ่งถือว่าเป็นพระที่หลวงปู่โต๊ะท่านกดแม่พิมพ์เองนะครับ ซึ่งจำนวนสร้างน้อยมากในแต่ละพิมพ์นะครับ มาชมกันเลยนะครับ องค์แรกนี้นะครับ เป็นพระ อ่า เป็นพระสมเด็จหูใบสีพิมพ์ก้างปลาพิมพ์เล็กนะครับ แช่น้ำมนต์ยุคแรกนะครับ อันนี้เป็นก้างปลาเล็กนะครับ อ่า ให้ชมนะครับ ก็ดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับ พระสิบสามพิมพ์แรกก็ถือว่าเป็นพระที่ต้องศึกษานะครับ ก็ดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับ นี่เป็นหูใบสีนะครับ เนื้อจะมีลักษณะแช่น้ำมนต์นะครับ อ่า ก็บางองค์แช่หนาแช่บางนะครับ ก็มีหลายลักษณะนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ก้างปลาเล็กนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะรอยตัดนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ก็ดูง่ายเลยครับ มีลักษณะเป็นคราบน้ำมนต์นะครับ แล้วก็มีลักษณะการกดแม่พิมพ์ด้วยนะครับ เป็นรอยย่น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 นะครับ อ่า นะครับ อันนี้เป็นก้างปลาเล็กนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ชมต่อไปนะครับ ก็จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นก้างปลาเล็กนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์วันทาเสมานะครับ พิมพ์พระวัดพับนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ ก็จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ วันทาเสมานี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับ ก็ดูเนื้อนะครับ ยุคเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีมวลสารนะครับ มีธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มีลักษณะเหมือนพระมีเคลือบๆก็คือแช่น้ำมนต์นั่นเองนะครับ อ่า นี่เป็นวันทาเสมาพิมพ์เล็กนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์แหวกม่านแช่น้ำมนต์ยุคแรกนะครับ อันนี้แหวกม่านนะครับ อ่า นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ นี่ครับ มีเป็นคราบคราบคราบนะครับ ต้องพยายามจำพิมพ์นะครับ เจ็ดสามพิมพ์แรกนะครับ แล้วก็ดูเนื้อนะครับ ดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับ อันนี้เป็น อ่า พิมพ์แหวกม่านนะครับ อ่า นะครับ อันนี้มีรอยกดแม่พิมพ์ดูง่ายนะครับ ขึ้นไปโซฟสโลปนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพิมพ์ สมเด็จพิมพ์ซุ้มประตูเรือนเอยสมเด็จพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วนะครับอ่าสมเด็จซุ้มเรือนแก้วนะครับ อ่า แช่น้ำมนต์เช่นกันนะครับพิมพ์จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าดูมีร่องแขนนะครับชัดเจนนะครับดูเนื้อนะครับผมพยายามโฟกัสสิบสามแรกให้ดูเนื้อเป็นหลักเลยนะครับดูเนื้อดูพิมพ์เลยนะครับ อ่า มีด้านข้างของซุ้มเรือนแก้วนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็ดูง่ายนะครับเป็นลักษณะการเหมือนกด อ่าครับกดนะครับ เป็นตัวหนอนๆขึ้นเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็เป็นพิมพ์ที่นำมาให้ชมตัวจริงนะครับเป็นพิมพ์พระคงนะครับ ซึ่งพระคงที่นำมาให้ชมทั้งสององค์เป็นพระคงพิมพ์เล็กนะครับ อ่าโดยพระคงเนี่ยจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กอันนี้เป็นพิมพ์เล็กทั้งคู่นะครับถ้าพิมพ์ใหญ่จะมีเม็ด ขึ้นด้านข้างนี้ด้วยนะครับอ่านี่คือพิมพ์เล็กนะครับ นะครับมีหลายโซนนะครับก็ดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับของพระคงพิมพ์เล็กนะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ อ่า นะครับ ต่อไปอันนี้เป็นโพ โพ โพ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอชมก่อน อ่าอันนี้เป็นโพหกครับ อ่าสมเด็จโพหกนะครับเห็นไหมครับก็นับโพหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโพหกครับ พระ ในยุคสิบสามพิมพ์แรกนี่ครับก็เป็นพระที่แช่น้ำมนต์ก็จะมีทั้งแช่หนาแช่บางนะครับก็ดู ต้องใช้ประสบการณ์แล้วครับตรงนี้ก็คือมีหนามีบางนะครับอ่า นี่โพหกนะครับ อ่านี่รอยตัดนะครับ อ่านี่ด้านหลังเห็นไหมครับก็เป็นลักษณะกดเห็นไหมครับมีรอยเว้าของมือมีตัวหนอนขึ้นนะครับ อ่านะครับถ้ามีรอยกระเทาะก็จะออกเป็นคล้ายปูนขาวเหมือนขอบขาวๆนะครับ เออเป็นผงอิทิเจเนี่ยนะครับเป็นเหมือนปูนขาวอันนี้เป็นโพแปดนะครับ โพแปดก็จะมีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ข้างละสี่ก็เป็นโพแปดนะครับซึ่งจะคนละพิมพ์กับหกนะครับ อ่านะครับ นะครับ ลักษณะนะครับด้านหลังนะครับ อันนี้องค์นี้อยู่ในกรอบเงินนะครับ จะมีด้านข้างนะครับ ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลีบบัวใหญ่นะครับแช่น้ำมนต์ยุคแรกนะครับกลีบบัวใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อจะออกเป็นมีค่าน้ำมนต์มีคุยคุยคุยนะครับ ที่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โดยในพิมพ์นี้จะมีพิมพ์เล็กกลีบบัวเล็กด้วยนะครับ อันนี้ไม่กลีบบัวใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังจะดูง่ายนะครับ จะเหมือนเป็นรอยกดเห็นไหมครับ มีตัวหนอนขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์กลีบบัวเล็บช้างนะครับ พิมพ์กลีบบัวเล็บช้างนะครับ อาจจะคนละพิมพ์นะครับ กับพิมพ์กลีบบัวใหญ่นะครับ ต้องแยกพิมพ์กันนะครับ อันนี้กลีบบัวเล็บช้างนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ พระยุคเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์หยดแป้งนะครับ อ่า นะครับ เป็นพิมพ์หยดแป้งองค์เล็กๆครับ ประมาณประมาณเอ่อองค์พระเท่าเหรียญบาทได้นะครับ อ่า นี่หยดแป้งนะครับ เห็นไหมครับ พระก็ไม่หนักกันกดไม่พิมพ์เลยครับ เป็นตัวหนอนกดไม่พิมพ์ อ่า โอเคนะครับ พระสิบสามพิมพ์แรกที่นำมาให้ชมวันนี้ก็มีประมาณสักสิบพิมพ์นะครับ ก็ อ่า เขาเป็นพระสิบสามไม่ได้ที่เราต้องพิจารณาก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ดูเนื้อดูพิมพ์นะครับ ก็เป็นพระที่แช่น้ำมนต์แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ มีแช่น้ำมนต์หนาบางนะครับ แล้วก็มีหลายโซน ก็วันนี้ที่นำมาให้ชมก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับ มาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับ โดยเข้ามาที่ค้นหา ไอ ดี นะครับ ให้พิมพ์ ไอ ดี ว่า แอด นะครับ พี ไอ ที ไอ แล้วก็สามหนึ่งนะครับ แล้วกดค้นหานะครับ อ่า แล้วจะขึ้นหลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ อ่า แล้วก็แชทได้เลยครับ